โดยหลักการนะครับการบริหารจัดการเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือคณะกรรมการบริษัทกับคณะผู้บริหารนะครับ ดังนั้นเนี่ยการกำกับ ดูแลกิจการที่ดีเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพในการ บริหารจัดการนะครับทำให้องค์กรเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ภายใต้หลักความโปร่งใสตรวจสอบได้และความน่าเชื่อถือ นะครับโดยมีการคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย บนพื้นฐานของความ ยุติธรรมคุณธรรมนะครับเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรในระยะยาวนะครับ ครับทางบขส.เองนะครับมีเจตนารมณ์ในการที่จะส่งเสริมให้บริษัท เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจซึ่งในปี 2564 นั้นบขส.มีผลการดำเนินงานด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี อยู่ในระดับที่ดีอาทิเช่นบริษัท มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของสำนักงานปปช.มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 95.82 อยู่ในระดับ AA ซึ่งเป็น หน่วยงานที่มีการประเมินสูงสุดในกระทรวงคมนาคม บริษัทได้รับการประเมินให้เป็นองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม บริษัทได้ส่งพนักงานเข้าร่วมประกวดในโครงการคนต้นแบบกระทรวงคมนาคม ครับในเรื่องของการบริหารงานหรือการดำเนินธุรกิจนะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้หลักพื้นฐานของการกำกับดูแลกิจการที่ดีหลักธรรมาภิบาลระเบียบมติคณะรัฐมนตรีความยุติธรรมความโปร่งใสความซื่อสัตย์ ซึ่งในส่วนนี้นะครับคณะกรรมการบริษัทเนี่ยจะเป็นผู้กำกับดูแลการบริหารการของฝ่ายบริหารให้ประพฤติปฏิบัติเป็นไปตามหลักการดังกล่าว อันจะส่งผลให้การบริหารการมีระบบ check balance ทำให้ธุรกิจเติบโตไปอย่างยั่งยืน ในส่วนของบขส.เองนะครับก็มีการดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมภายใต้แผนแม่บทความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือว่า CSR นะครับภายใต้ CSR Team นะครับกล่าวคือนะครับเป็นการขับเคลื่อนความสุขสู่สังคมหรือที่เรียกว่าสุข Driver อย่างยั่งยืน นะครับโดยในปี 2564 นั้นได้มีการดำเนินโครงการที่สำคัญอาทิเช่น โครงการส่งความรัก จากอ้อมอกแม่สู่ลูกเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และในปี 2565 ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการภาคีเครือข่าย ร่วมใจ ส่งนมจากอกแม่สู่ลูกกับกรมอนามัยด้วยครับ โครงการบขส.สร้างฝันงานอาชีวะ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้แก่นักเรียนนักศึกษาในสายอาชีพ ด้านการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์และโครงการทุกการเดินทาง ขับเคลื่อนความสุข สู่คนไทยด้วยวีลแชร์ โดยทางบขส.ได้มอบรถวีลแชร์แก่ผู้ด้อยโอกาสทางการเคลื่อนไหวรวมทั้งสิ้นจำนวน 600 คัน สำหรับการดำเนินงานในปี 2515 บขส.จะต่อยอดโครงการต่างๆ โดยมีเป้าหมาย ของการดูแลปัญหาทางสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยการขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุ ทั้งวิสัยทัศน์พันธกิจอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดแก่พนักงานและประชาชน ซึ่งจะเป็นการนำมาซึ่งการยอมรับให้เป็นองค์กรต้นแบบของสังคมและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี กับสังคมและชุมชนต่อไปครับ